เวลาเราเอาวิสาหกิจชุมชนไปดิวกับบริษัทดิวยากครับ ดิวกับในเชิงธุรกิจเขาจะขาดความเชื่อมั่นหรือความเชื่อมั่นน้อยครับ ต้องลองเจอเหมือนพี่สุเล่าให้ฟังพี่สุนี่บอกขอเลยอาจารย์เพราะฉะนั้นโคกหนองนาก็เหมือนกันครับอันนี้ไม่มีใครไปบอกเขาเลยเขาทำของเขาเอง แล้วอาจารย์ไปเจออาจารย์ก็เลยคุยกับเขาแล้วให้เขาแชร์ประสบการณ์มาวันนั้นประชุมที่มหาลัย Kalasin สิบคน นะครับก็ให้ท่านแชร์แล้วท่านก็ชวนเราไป ที่พังงาอีกอีกคนหนึ่ง คนนี้อยู่ไทยพัฒนาเคยอยู่เอ่อเคยอยู่โครงการโครงการหลวงมาก่อนอยู่ที่ เพชรบุรี คนนี้ก็ชวนเราไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปเพื่ออะไรฮะหนึ่งสร้างเครือข่ายใหม่สองเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้อาจารย์ไม่รู้อะไรอย่างเชื่อเถอะนะเนี่ยไอ้ไอ้พูดถึงเรื่องมะระต้องคุณเอ๋เลย ทำยังไงปลูกยังไง แปรรูปยังไงเนาะรู้สึกว่าคุณบัญญัติจะให้ทำเป็นอะไรนะ เอ่อ มะระ มะระมะระผงอะครับ อันนี้บริษัทกวี บริษัทกวีบริษัทสลิกเคยได้ยินบริษัทสลิกไหมครับ เคยไหม อ่าเคยเห็นไหมครับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งคือบริษัทอะไรรู้ไหมเบทาโก ผมขออนุญาตในช่วงเวลาอีกประมาณสักสิบกว่านาทีเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าอีกสักห้านาทีคือของ ของคำประอู ถ้าท่านไหนจะเอาโมเดลคำประอูไปทำผมยินดีนะครับ ครับฟังฟังลองฟังดูนะครับคำพะอูเปิดบริษัทชื่อบริษัทคำพะอู
แต่ว่าบ่ได้แต่แต่
ชื่อย่อคือ เค พี โอ
เพราะอย่างเขา
เค พี โอ เปิดมาเพื่ออะไร
เพราะอย่างเขาเปิดมือขาย
เค พี โอ จะมีความแข็งแกร่งกว่าวิสาหกิจ
คือตอนนี้เขาขาย สหรัฐ
ตรงที่เวลาดิวกับ
เพราะอย่างเขาได้หลายก่อน
บริษัท
แต่ว่า
เขามีความเชื่อถือมากกว่า
มันเราบ่ได้เขามาแล้ว
แต่วิสาหกิจก็มีนะครับวิสาหกิจชุมชนเขาก็ทำ
คือคือ เขาไม่ทันอยากเปิดตลาด
วิสาหกิจก็เป็นเครือข่ายของวิสาหกิจครับ
เพราะ เขาไปเฮ็ดที่
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเค
ที่ บ่ได้
พี โอ คืออะไรไหมฮะเขารวบรวมผลผลิตในแต่ละกลุ่ม
ไม่บ่ได้
แล้วดิวกับบริษัทโดยผ่านบริษัทเค
จะขายทำไหน แต่ว่า เขาขายออก
พีโอ นึกออกไหมฮะฟังดีๆนะเอาเอาผลผลิตของกลุ่มนี้ทำอะไรแต่งเลยกลุ่มนี้ทำทำมะเขือทำโน่นทำนี่ทำนั่นเอามารวมกันแล้วบริษัท
อืม
เค พี โอ เป็นตลาด เป็น
ถามมันบดมันดัง
เป็น product แล้วเป็น
แปรรูปไปแล้วขายเขาขายแบบ
ทำเรื่องการต่อรองราคากับ
ตาม มันต้องออก
กับตลาดข้างนอกให้โคตรเจ๋งเลย
ทีวี เข้าเบิ่ง
แล้วเขาก็ชวนชวนผมนะเขาก็ชวนว่าอาจารย์มีมีกลุ่มที่มีลักษณะแบบนี้ไหม
เข้าไป
Kalasin เรามีหรือยังครับ
อืม
Kalasin มีไหม มีกลุ่มแบบที่ผมพูดมีไหมฮะหมายว่ามีตัวกลางที่จะช่วยเรื่องการตลาดของยางสมาร์ทมีไหม ยางสมาร์ทมีไหมฮะมีบริษัทตัวกลางหรือมีหน่วยงานตัวกลางที่ช่วยเราเรื่อง product ไหมหรือว่าต่างเราต่างขายเองปัญหาของปัญหาของยางสมาร์ทคืออะไรครับผลิตไม่พอ
ผลิต
หรือตลาดไม่พอ
ผลิตไม่พอ
หรือหรือหรือคุณภาพไม่พอ มาก ไม่มีกลิ่นของความเป็นมะเขือเทศอันนั้นเลย แล้วอาจารย์บอกว่ากูเอา ยากอยู่ถุงเดียวพิสูจน์ว่ายากที่เลยจะว่าอีก เพราะฉะนั้นขายได้ไหมขายได้ไหมครับขายได้ แต่มาดูเรื่องราคาว่ามันตรงกับ target group หรือเปล่าสำหรับอาจารย์แปดสิบยังไม่ซื้อ สามสิบห้าบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทอืมอาจจะดูเข้าใจไหมครับอาจจะได้อันนั้นก็ไปตั้งกระบวนการราคาเอง แต่ว่าสำหรับอาจารย์แปดสิบยังไม่ซื้อแต่ถามว่าถ้าซื้อแล้วกินกินอร่อยไหมบอกต่อไหมบอกต่อเหมือนอาจารย์มาบอกต่อทุกท่านวันนี้ เห็นกระบวนการที่อาจารย์พูดแล้วนะครับเพราะกระบวนการเหล่านี้ผมเชื่อว่าอย่างสำคัญเนี่ยมีองค์ความรู้มากกว่าอาจารย์มานุหลายเท่า บอเดอร์มันไม่เงียงเขาอ่ะ ตรวจกับพ่อปอดดอตรวจกับพ่อปวดอาจารย์เจ้าโลด เออตอดกับพ่อปวด ผมมาอย่างว่าอันนี้ อันผู้ถามตั้งว่าผิดเข้าไป อันแย่งตั้งจับผิดที่จะสอนเพิ่งมันเราอย่างจริงเนาะกูจะข่าวหัว ผมเอาผิดอยู่ว่าหันขอไปง่ายๆเด้อผมว่ายังไงก่อน ตรวจกับพ่อปอด เออที่สอนสองเทียกันเลยนะเออ สอนสองเทียสองเทียสอนกันนั่นไงสองซ้อนเทียกันเด้อเข้ามา อีเมลกันนั้นหน่อยยังไง นั่นแหละครับอันนี้คือแผนการผลิตเพราะนั้นเอ่อ